Administrative case คำว่า case เนี่ยแปลว่าคดีอ่ะ case แปลว่าคดีอ่ะคดีปกครองนะคะ administrative case แล้วก็คำสุดท้ายคือคำว่า unreasonable delay อ่ะ delay ตรงนี้เราคุ้นอยู่แล้วเนาะ delay ก็คือความล่าช้านะคะ ความล่าช้าแบบเกินสมควร เกินสมควรก็คือแบบไม่มีเหตุผลถูกไหม มาจากคำว่า unreasonable reason เนี่ยแปลว่าเหตุผล unreasonable ก็คือไม่มีเหตุผล แสดงว่ามันล่าช้าแบบไม่มีเหตุผลอ่ะเราก็แปลว่าความล่าช้าเกินสมควรนะคะ unreasonable delay อ่ะย้ำว่าเน้นหมดเลย เน้นหมดเลยอ่ะจำให้ได้เนาะอ่ะ a panel in the Supreme Court อ่ะคำว่า panel ตัวนี้แปลว่าองค์คณะอ่ะ panel แปลว่าองค์คณะ Supreme Court ก็คือศาลฎีกา องค์คณะในศาลฎีกา is formed by นะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยใครบ้างนะคะ at least แปลว่าอย่างน้อย at least แปลว่าอย่างน้อย three justices คำว่า justice ก็แปลว่าผู้พิพากษา จะเน้นไปที่ผู้พิพากษาในศาลสูงนะคะก็คือประกอบไปด้วยในศาลฎีกาเนี่ยองค์คณะในศาลฎีกา panel แปลว่าองค์คณะ ประกอบไปด้วยผู้พิพากษาศาลฎีกาอย่างน้อย สาม คน ต่อไป the plaintiff คำนี้น่าจะจำได้แล้วเนอะเจอบ่อยแล้ว plaintiff แปลว่าโจทก์นะคะ must แปลว่าต้อง prove ก็คือพิสูจน์โจทก์ต้องพิสูจน์ their claim claim ก็คือข้ออ้างนะคะ or หรือ accusation ก็คือข้อกล่าวหา in court ในศาลนะคะ beyond reasonable doubt คำนี้เราเจอไปแล้วเนาะแปลว่าปราศจากข้อสงสัยตามสมควรนะคะ beyond reasonable doubt แปลว่าปราศจากข้อสงสัยตามสมควร In criminal cases criminal cases ก็คือคดีอาญา criminal cases ก็คือคดีอาญา ในเมื่อมีนิติบุคคลแล้ว ก็จะต้องมีบุคคลธรรมดาด้วย บุคคลธรรมดาเนี่ยให้นึกถึงคำว่าธรรมชาตินะคะเออ natural person อ่ะ natural person แปลว่าบุคคลธรรมดานะคะอ่ะบุคคลธรรมดา มาจากคำว่า nature ที่เป็นธรรมชาติเนาะเป็น adjective ก็จะกลายเป็น natural นะคะอ่ะนิติบุคคลกับบุคคลธรรมดาเนาะอ่ะแล้วก็คำสุดท้ายในหน้านี้นะ joint venture นะคะ joint venture แปลว่ากิจการร่วมค้าอ่ะย้ำว่าหน้านี้สำคัญมากๆอ่ะท่องท่องท่องเลยนะคะ ต่อไป the process of testing evidence probative value requires legal analysis and reasoning คำว่า probative value คำนี้แปลว่าคุณค่าเชิงพิสูจน์คำว่า value คือคุณค่านะคะคำนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วเนอะ อ่ะ legal analysis and reasoning อ่ะแปลว่าการวิเคราะห์และให้เหตุผลทางกฎหมายนะคะ reasoning reasoning การให้เหตุผล analysis แปลว่าการวิเคราะห์นะคะ ส่วน legal คือเกี่ยวกับกฎหมาย require แปลว่าต้อง แปลว่าจำเป็นต้อง process คือกระบวนการนะคะ test ก็คือทดสอบ evidence ก็คือพยานหลักฐานนะคะ รวมกันก็คือกระบวนการทดสอบคุณค่าเชิงพิสูจน์ของพยานหลักฐานจำต้องอาศัยการวิเคราะห์และการให้เหตุผลทางกฎหมาย An agreement an agreement that opposes to public order and good morals shall be void อ่ะประโยคนี้เน้นนะคะ ประโยคนี้เน้นอ่ะเรามาดูกันคำว่า agreement อ่ะ agreement คำนี้แปลว่าข้อตกลง เราคุ้นเคยกับคำว่า agree อยู่แล้วเนาะแปลว่าตกลง แปลว่าเห็นด้วยนะคะเวลาเราจะกดโหลดแอปอะไรอย่างเงี้ย กดต่อไปเราต้องกดคำว่า agree ใช่ไหมเออ agreement นะคะ แปลว่าข้อตกลง อ่ะ opposes to นะคะ oppose แปลว่าขัด หรือขัดต่ออะไรนะคะ public order and good morals อ่ะตัวนี้ก็สำคัญนะ public order and good morals นะคะ แปลว่าความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนะคะ public order and good morals อ่ะ shall be void void แปลว่าโมฆะนะคะอ่ะ shall, shall be void ก็คือย่อมเป็นโมฆะ ข้อตกลงซึ่งขัดต่อความสงบเรียบร้อย และศีลธรรมอันดีของประชาชนย่อมเป็นโมฆะ agreement อ่ะข้อตกลง void โมฆะ oppose แปลว่าขัด public order and good morals จะแปลว่าความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน อันนี้ท่านอาจารย์ให้ชื่อเรื่องมาด้วยนะคะ ชื่อเรื่องก็คือ Thailand Legalize Same-Sex Marriage อ่ะตัวเนี้ยถ้าเราจำได้ใช่ไหมในต้นในต้นคาบอะค่ะติวเตอร์สอนไปแล้วเนาะคำว่า same sex marriage ใช่ไหมคะ การสมรสของการสมรสของคนเพศเดียวกันถูกไหมอ่ะ marriage คือการสมรส ส่วน same sex ก็คือเพศเดียวกันอ่ะมีคำว่า Thailand ประเทศไทยมาด้วย แล้วก็มีคำว่า legalize นะคะ legalize อ่ะแล้วทีเนี้ย it เนี่ยจะหมายถึงอะไรถูกไหมอ่ะ it จะหมายถึงอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูคำถามก่อนอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูคำถามก่อนอ่ะอันนี้นักเรียนที่เรียนคอร์สยาวอ่ะได้เรียนกันมาแล้วเนาะอ่ะส่วนคนที่มาเรียนคอร์สสรุปนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันอีกทีนึงอ่ะอันนี้เป็น reading ที่เน้นนะคะอ่ะอันเนี้ยตอนที่ท่านอาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์ให้คำถามมาสองข้อนะคะให้คำถามมาสองข้อ แต่สมมุติว่าถ้าจะไปออกข้อสอบเนี่ยก็จะเหลือแค่ข้อเดียวเนาะเพราะว่า part สาม reading มีข้อสอบหนึ่งข้อเท่านั้น แต่ว่ามีสองคะแนนเลยนะคะอ่ะแล้วตอนที่ท่านอาจารย์สอน อ่ะโอเคอ่ะงั้นเราเรามาดูกันก่อนอ่ะ What does the underlined word it refer to? เขาถาม pronoun คำว่า it ว่า it จะหมายถึงอะไรใช่ไหมคำสรรพนามนะคะ เราจะได้ไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำ เวลาเราดูคำสรรพนามอ่ะให้เราดูคำที่อยู่ใกล้ๆกับมันก่อนเออให้เราดูคำที่อยู่ใกล้ๆกับมันก่อน Thailand อ่ะประเทศไทย Thailand legalize same sex marriage same sex marriage ก็คือการสมรสของคนเพศเดียวกันใช่ป่ะคะเออการสมรสของคนเพศเดียวกันอ่ะ legalize ตัวเนี้ยเป็น verb แปลว่าทำให้ชอบด้วยกฎหมายอ่ะ legalize ตัวเนี้ยเป็น verb แปลว่าทำให้ชอบด้วยกฎหมายอ่ะหรือจะมีอีกคำหนึ่งก็ได้นะคะ decriminalize อ่ะ legalize decriminalize แปลว่าทำให้ชอบด้วยกฎหมายอ่ะอันนี้ก็คือประเทศไทยอืมประเทศไทยทำให้การสมรสของบุคคลเพศเดียวกันน่ะถูกกฎหมายชอบด้วยกฎหมายถูกไหมคะอ่ะมีอีกคำหนึ่งนะคะที่แปลว่าทำให้ชอบด้วยกฎหมาย ก็คือคำว่า legitimize อ่ะ legalize legitimize decriminalize อ่ะสามคำนี้เป็น verb แปลว่าทำให้ชอบด้วยกฎหมายนะคะอ่ะประเทศไทยทำให้การสมรสของคนเพศเดียวกันมันชอบด้วยกฎหมายเนาะอ่ะเราลองมาอ่านกันนะคะ The law defines marriage as a partnership between two people rather than a woman and a man. อ่ะ law ก็คือกฎหมายนะคะอ่ะ define define ก็คือให้คำนิยามอ่ะ marriage ก็คือการสมรสอ่ะกฎหมายให้คำนิยามการสมรสว่าเป็น partnership อ่ะเป็นการแบบจับคู่กันนะคะ เป็น partner กันระหว่างคนสองคน between two people นะคะอืมแทนที่จะใช้คำว่าหญิงชายและหญิงและชายใช่ไหม ให้ใช้คำว่าสองคนนะคะ two people เนาะอ่ะก่อนหน้านี้ติวเตอร์สอนไปแล้วว่าคำว่าบุคคลเนี่ยก็คือคำว่า individual ใช่ไหมอ่ะมันจะเป็นคำกลางๆ จะไม่ต้องจะได้ไม่ต้องใช้ชายและหญิงนะคะ ใช้คำว่า individual ที่แปลว่าบุคคล It allows any two individuals อ่ะคำนี้เลยเนาะ individual แปลว่าบุคคลอ่ะ allow นะคะก็คืออนุญาตใช่ไหมเออ allow คืออนุญาตอ่ะ it คือมัน it จะหมายถึงอะไรดี it ก็ต้องหมายถึงคำที่พูดไปก่อนหน้านี้เออเวลาเราดูนะคะ ย้อนกลับไปดูประโยคที่พูดมาก่อนหน้านี้มันหมายถึง it ถูกไหมเออมันหมายถึง it มันอนุญาตให้บุคคลสองคนนะคะ who are eighteen years old or older บุคคลสองคนที่อายุ สิบแปด ปี หรือมากกว่านั้นก็คือ สิบแปด ปีหรือมากกว่า สิบแปด เนี่ยแหละ to register their marriage นะคะอ่ะ register marriage ก็คือจดทะเบียนสมรสนะคะอ่ะ register their marriage จดทะเบียนสมรส And receive the same benefits and rights as heterosexual couples อ่ะคำว่า receive แปลว่าได้รับ receive แปลว่าได้รับ same คือเหมือนกัน benefit ก็คือประโยชน์ right สิทธินะคะ right เจอไปแล้วเนาะ right สิทธิ benefit ก็คือประโยชน์ as heterosexual couples heterosexual couples แปลว่าคู่รักต่างเพศ Heterosexual couples แปลว่าคู่รักต่างเพศ as ตัวนี้ก็คือเช่นเดียวกับ ก็คืออนุญาตให้บุคคลสองคนนะคะที่อายุ สิบแปด ปีหรือว่ามากกว่านั้นจดทะเบียนสมรสกันได้และได้รับสิทธิและประโยชน์เช่นเดียวกับหรือเหมือนกับคู่รักต่างเพศ heterosexual คือต่างเพศใช่ไหมคะถ้าเป็นเพศเดียวกันถ้าเป็นเพศเดียวกันเราจะเรียกว่าอ่ะมันตรงข้ามกันเนาะ hetero กับ homo ใช่ไหมคะ homosexual อ่ะหรือเราจะใช้คำว่า same sex แบบเนี้ยก็ได้เนาะก็จะดีกว่าโอเค Thailand will become the first Southeast Asian country อ่ะประเทศไทยนะคะจะเป็นประเทศแรก ประเทศไทยเป็นประเทศแรกเลยเนาะ the first อ่ะประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกในไหนคะ Southeast Asian country อ่ะ country แปลว่าประเทศนะคะ Southeast Asia ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อ่ะประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกนะคะในประเทศของของประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ to legalize อ่ะ legalize แปลว่าอันนี้คำตรงข้ามกันนะ heterosexual กับ homosexual เป็นคำตรงข้ามกันนะคะ legalize legitimize decriminalize คำนี้แปลว่าทำให้ชอบด้วยกฎหมายประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ทำให้การสมรสของเพศเดียวกันนะคะ same sex marriage นะคะเออที่ทำให้การสมรสของบุคคลเพศเดียวกัน legalize นะคะชอบด้วยกฎหมาย and the third in Asia และประเทศไทยจะเป็นประเทศที่สามในเอเชียเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เป็นประเทศที่สามในเอเชีย Following Taiwan in twenty nineteen and Nepal in twenty twenty-three นะคะ ก็คือต่อจากไต้หวัน ไต้หวันเขาก็มีการสมรสของคนเพศเดียวกันในปี สองพันสิบเก้า ส่วนเนปาลมีในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แสดงว่าอันนี้เป็นประเทศที่หนึ่ง ในเอเชียคือไต้หวัน ประเทศที่สองคือเนปาล ใช่ไหม แล้วก็ประเทศที่สามคือประเทศไทยนะคะ ถ้านับในเอเชียนะ แต่ถ้านับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกนะคะ เออ ระวังอย่าสับสนเนื้อหาที่เราอ่านด้วยเนาะ ก็คือก่อนหน้านี้เขาอิดเขาพูดถึง อุ้ย อิดเขาพูดถึง ตรงนี้ใช่ไหม อนุญาตให้บุคคลสองคนนะคะ อายุ สิบแปด หรือมากกว่านั้นจดทะเบียนสมรสกันได้ แล้วก็ได้รับสิทธิและประโยชน์เช่นเดียวกับคู่รักต่างเพศถูกไหม ใครล่ะ อนุญาต ให้ จดทะเบียนสมรสได้ เออ ใคร it ก็ต้องหมายถึงกฎหมายถูกปะคะ เออ กฎหมายกำหนด กฎหมายอนุญาตให้บุคคลเพศเดียวกันสมรสกันได้ถูกไหม อ่ะ ดังนั้น it หมายถึง กฎหมายนะคะ หมายถึง the law เนี่ย เราย้อนกลับไปดูข้างหลัง อ่ะ มันต้องเป็นคำที่เคยพูดถึงแล้วนะคะ เออ ต้องเป็นคำที่พูดถึงแล้ว อ่ะ ต่อไปเลยว่า it หมายถึง law นะคะ หมายถึงกฎหมายนะ